นอนไปวันนั้นดึกๆเดือนพฤศจิกา หลับไปฝันเห็นในหลวงมาเยี่ยม ในหลวงมาราชินีมา ทั้งราชโอรสราชธิดามาหมด แล้วก็มาถามว่า ทำไมเธอจึงไม่บวช คนอย่างเธอเนี่ยมันมันเหมาะที่จะบวชเท่านั้นเอง เห็นแต่ทำกับวัดกวาเห็นแต่คิดอยู่เรื่องเดียว อาตมาก็บอกว่า ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดภาษาราชาศัพท์ไม่ถนัด ท่านบอกว่าพูดภาษาธรรมดาก็เลยบอกว่าผมตั้งใจจะบวช ชาตินี้จะบวชมันสักชาติหนึ่งแต่ยังไม่ถึงเวลา พอพูดจบ ในหลวงเอาผ้าขาวๆเนี่ย มาสวมคอ อันนี้นะเป็นผ้าสำหรับนาค ให้เธอใส่ผ้านี้ตลอดไปจนถึงวันบวช รู้สึกว่าดีใจมาก แล้วในหลวงก็เอาผ้าไตรจีวรนี้ให้ไตรหนึ่ง เมื่อเธอบวชเธอจงห่มผ้าไตรนี้นะ อาตมาก็รับผ้านั้นมาก็ดู มันเป็นผ้าเก่าแล้วมีรอยคราบเลือด คิดในใจว่าเอ๊ะนี่มันผ้าเก่านะ มีรอยเลือด เพียงแต่คิดเท่านั้นเอง ในหลวงท่านก็ตัดออกมาว่าเลือดของฉันเอง เมื่อตอนฉันบวชยี่สิบห้า พุทธศตวรรษฉันห่มผ้าชุดนี้ ฉันเก็บไว้ฉัน นั้นที่เป็นเลือดนั้นเลือดของฉันเอง ฉันขอฝากเลือดเนื้อวิญญาณของฉันไว้ในพระพุทธศาสนากับเธอด้วย ดีใจมากในฝันในขนลุกขนพอง แล้วก็ ท่านก็ถามต่อไปอีกว่าบวชแล้วจะไปอยู่ไหน อาตมาก็บอกว่า จะไปอยู่วัดที่ผมสร้างเอาไว้ แล้วจะไปเยี่ยมท่านว่าอย่างนี้ อาตมาตื่นมาก็เขียนไว้ ความฝันที่น่าจำ แล้วก็เขียนบันทึกเอาไว้ รุ่งขึ้นจากนั้นอาตมาก็มา มาแล้วก็ มาบวช บวชนี้ก็ไม่เหมือนชาวบ้านบวชนะ เพราะว่าตอนจะบวชนั้นมันจะได้แต่งงาน ผู้เฒ่าที่กรุงเทพซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมเนี่ยขอผู้หญิงไว้รอเสร็จ ต้องแต่งงานกันภายในเดือนนี้ อาตมาก็ขอเวลาครั้งแรกก็บอกว่าอยากบวชท่านก็ด่า ถ้าไม่เข้าใจเราบวชทำไมเหมือนคนสิ้นไร้ไม้ตอก กินข้าววัดนอนศาลาแต่งงานให้เป็นฟ้าเป็นฝั่งก็เลยพูดไม่ออก กลัวจะกระทบกระเทือนใจคิดว่าต้องลักบวช หลังจากนั้นก็บอกว่า จะขอไปบอกเพื่อน ให้ทางนี้ตกลงเลยจะเอาวันไหนจะไปบอกเล่าเพื่อนเขาก็ตกลง เหลืออยู่ห้าวันอีกอีกสองวันสามวันข้างหน้าเนี่ย อาตมาก็ขอเวลาสองวันไปสุพรรณไปบอกเพื่อนบอกอะไร ครั้งก็ตกลงอย่าให้เสียผู้ใหญ่นะ เพราะผู้หญิงที่ไปขอเป็นคนจีนหมดทั้งตระกูลทั้งครอบครัว จะแต่งแบบประเพณีจีน อาตมาออกจากบ้านได้ก็ไปที่เสาชิงช้า ไปซื้อบาตรสแตนเลสอันหนึ่ง แล้วก็ซื้อกด ซื้อผ้าไตรจีวรมึงเด้อบาตรนี่วะ จะแต่งงานกับพระธรรมนึกในใจ พอซื้อได้ก็ขึ้นรถมามาสกลนคร มาบอก พี่บอกน้อง เสร็จแล้วอาตมาก็ไปบวช ไปบวชนี่ก็ไปคนเดียวพายบาตรขึ้นรถไปบวชหนองคาย ไม่ให้ใครไปลำบากไปคนเดียว ไม่มีใครแห่ ถึงวันบวชพระท่านลงอุโบสถยี่สิบเจ็ดรูปอาตมาก็อุ้มบาตร บริมัดเป็นห่มหน้าก็จอกแกะๆคือเพิ่นนะอุ้มเอาโลดเนี่ย ย่างจกโลกจกโลกจกโลกอ้อมโบสถ์ผู้เดียวเนี่ย ได้หอบเคิง บอกอุปัชฌาย์ว่าผมจะบวช เพราะไปอยู่กับวัดแล้วเจ็ดวันได้หมดแล้วที่จะบวชท่องไว้ลักท่องไว้ตั้งนาน อุปัชฌาย์บอกบวชก็บวชวันนี้พระมีเยอะไม่ต้องลงอุโบสถบวชเลยเพราะถือว่าเป็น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 สังฆกรรม อาตมาก็อุ้มบาตรเดินอ้อมโบสถ์ ย่างโจกโลกโจกโลกนะบ่มีผู้แห่กับย่างผู้เดียวเอาในเฮฟะ เดินได้รอบครึ่ง ที่นี่วัดเนินพะเนาเนี่ยแม่ขาวเยอะ โอ้ยเขาว่า อีดูตนศาสตร์นาคกำผ้าดิว่าฉันไปแห่นาคเอาบุญเถอะเฮาว่าฉัน แม่ขาวสามคนมาแห่ ได้รอบครึ่ง พอเดินก่อนเลยได้ผู้เดียวได้หอบครึ่ง พวกนี้มาเดินเพิ่มอีกรอบครึ่งเป็นสามรอบ เข้าไปบวช บวชก็บวชแบบโบราณนะ บวชแบบแบบโบราณแบบมหานิกายโบราณสัพพทุกขนิสรณนิพพานะชัตฉิกรณัฏฐายะเอตังกาสาวังกเหตวาซึ่งเป็นคำบวชทั้งทั้งศรีลังกาทั้งอินเดีย เป็นคำบวชมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นพันๆปี ชอบของเก่า ก็บวชตั้งแต่วันนั้นนะยันวันเนี่ย ยังไม่ได้คิดว่าจะสึกออกไปฝันก็ยังไม่เคยฝันเป็นชาวบ้านนะยังอยากเป็นพระอยู่ พอบวชแล้วก็ขออุปัชฌาย์ ขอร้องว่าอย่าให้ผมพูดกับใครเลย ขอร้องคนทุกคนในวัดอย่ามารบกวน เพียงแต่ขอกินข้าววันละครั้งเดียว อยู่ในห้องแบบนักวิทยาศาสตร์อยู่ในห้องแลบ ทำสมาธิภาวนาอยู่คนเดียวหนึ่งปีที่ไม่ได้พูด คนบ่เว้าเนี่ยมดเสียง ฮอดปีหนึ่งเว้าบ่มีเสียงว่า วันแรก สามวันสี่วันเขาโบเสียงดีขนาดถ้าไปร้องเพลงในเสียงจะเพราะมากเลย